สวัสดีครับ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม ผมเดินทางมาจากเขาใหญ่ ว่าเขาจะเที่ยง ภูผาม่าน มหาสารคาม หนองหมียโสธรแล้ววันนี้อยู่ที่อำนาจเจริญครับ ผมอยู่กับหลานชายครับ
ครับสวัสดีครับ
ธงชัยดอกไม้ครับ วิศวกรหนุ่ม ออกแบบเอง ด้วยความรีบด่วน เงินส่วนนี้นะครับ เกียรติมาเกียรติมาให้หลาน ขุดบ่อ ขุดบ่อระบบธนาคารน้ำใต้ดินแบบมีเครือข่ายหลายคนถามผมว่า ฉันจะขุดบ่อเอาน้ำ จะขุดที่ไหน ผมก็เลยบอกว่า คุณขุดที่ไหนก็ได้ในที่ของคุณแต่คุณต้องรับน้ำ ในภาคอีสาน คุณขุดบ่อแล้วคุณจะต้องรับน้ำ รับน้ำฝนเพื่อเติมน้ำลงไปใต้ดิน คุณอย่าไปใส่ขอบบ่อให้สูงโดยให้น้ำฝนลงไม่ได้น้ำเค็มจะ ขึ้นในบ่อของคุณแล้วตำบลของคุณจะเดือดร้อนกันทั้งตำบล พึงระวังนะครับวันนี้เราไม่มีน้ำใต้ดินแล้ว เราเหลืออย่างเดียวแต่รอน้ำจากฟ้าไปกดน้ำเค็มเอาไว้ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นาผมเองครับเป็นนามรดกของ พ่อเลิง ดอกไม้นางแวดอกไม้ มอบทรัพย์สมบัตินี้ต่อให้กับ น้องแมว ลูกสาวครับ ลูกสาวก็ไม่เคยมาเห็นหรอก อยู่ต่างประเทศ วันนี้อยู่กับหลานชายครับธงชัยดอกไม้สวัสดี
ครับ
ชอบอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
คนที่เป็นวิศวกรนะครับ
ครับก็
ก็เอารถแมคโครของตนเอง
ครับ
มาขุด ได้เงินมาจำนวนหนึ่งเล็กน้อย
ครับ <laughs> ได้สามบ่ออยู่ครับ
ได้เงินมาจำนวนหนึ่งเล็กน้อย หกหมื่นครับ ผมบอกว่าขุดให้ได้สามบ่อนะ ทำไมไม่ขุดบ่อเดียวขุดบ่อเดียวมันมีที่ไหนที่จะเป็นเครือข่าย ขุดบ่อเดียวเรียกสระน้ำ ผมขุดสามบ่อให้หลานขุดสามบ่อในพื้นที่ของตนเอง
สองบ่อนะอยู่พื้นที่
ส สองบ่อนี้นะครับอยู่ใกล้กันเพราะว่าพื้นที่ บ้านเก่าน้ำคำ คุ้งน้ำตรงนี้ผ่านตรงนี้หมดเลย ตรงนี้น่าจะท่วมประมาณเมตรหนึ่ง
ครับเม็ดหนึ่ง
แต่ข้างล่างน่าจะท่วมสามเมตร
ครับ
เพราะว่ามันลาดเอียงลงไปเรื่อยๆดังนั้นก็เลยบล็อกตัวนี้เอาไว้ก่อน ถ้าบล็อกตรงนี้เอาไว้ก่อนเนี่ยความจริงเด้ ผมอยากทำคันตัวนี้ให้สูงเลยให้น้ำรับทั้งหมดเลยลงนี่หมดเลย คันนี้
ครับ เอาออก
ถ้าไม่ใช่ขวางไว้ให้เต็มเลยคันคันต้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 นตาลนี่ ให้รับเต็มที่เลยให้ยกระดับน้ำขึ้นสักเมตรหนึ่งแล้วให้ให้น้ำอัดลงเต็มที่ เพราะฉะนั้นตัวไหนที่ที่มีน้ำไหลผ่านช่วยเอารถไถดันดันดัน
ขอบคุณครับ
ดันดันให้สูงขึ้นให้ตัวนี้รับน้ำ ปกติ ถ้าตัวนี้รับน้ำคันนี้ออกได้เอาออกเลยเอาคันนั้นรับน้ำเลยตัวนี้จะอิ่มน้ำ
ครับ
แปลงสองแปลงนี้จะอิ่มน้ำ น้ำน้ำจะเต็มตั้งแต่ต้นตาลยาวไป มุมนี้เอาออกทั้งหมดเดี๋ยวให้รังวัดมาวัดให้เรียบร้อยเอาให้หมดเหลือแต่ดอนต้นไม้เหล่านี้
กำลังวัดก่อน ครับ ครับ
ตรงนั้นความจริงไม่จำเป็นเลยเอาดินไปไว้ด้านด้านหลังเพื่อทำคันไง
ได้ครับย้ายได้ ได้ครับ
เพื่อทำคันต้นตาลให้แนวยาวเลยให้แนวต้นตาลนี่รับน้ำแล้วนาสองแปลงนี้จะได้รับน้ำเต็มที่ นี่คือบ่อแรกที่อยู่เหนือในพื้นที่ของเราบ่อที่สอง
ที่สองประมาณ
เป็นมรดกของนายธงชัย
ครับ
อยู่ข้างล่างนะครับ
เจอน้ำเหมือนกันครับ
เจอน้ำสีเขียวมรกตเหมือนกัน
ประมาณสิบสามเมตรครับความลึก
ครับตัวนี้เจอหินอุ้มน้ำประเภททราย
ครับ
แสดงว่าหินอุ้มน้ำสีน้ำตาลไม่มีโอกาสเจอแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปล้วงอีก ห่างจากเราอีกหนึ่งกิโล หัวบ้าน เพื่อชาร์จน้ำสามมุมนี้ยิงเข้าบ้านดอนเมย
ลักษณะดินเหมือนกันครับลักษณะดินเหมือนกัน
ครับ ยิงเข้าบ้านดอนเมยบ้านดอนเมยตำบลดอนเมยอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ตั้งแต่ผมเกิดมาครับ น้ำกระด้าง น้ำไม่ทำฟองกับสบู่ ขณะนี้พบหลายพื้นที่มีน้ำเค็ม เกิดขึ้นมีอะไรจะพูดไหม
ก็ <laughs> ก็ครับก็ได้รับความ อนุเคราะห์นะครับสนับสนุนจากอาจารย์โกวิทครับซึ่งเป็นอาของผมเองนะครับก็ตรงนี้ก็ทำค่อนข้างเร่งด่วนนะครับถามว่าสวยงามไหมนะครับแต่จุดประสงค์ก็ได้อย่างจุดประสงค์เพราะว่าได้ขุดลึก ผ่านชั้นดินเหนียวแล้วก็ลงไปชั้นชั้นทรายชั้น อุ้มน้ำนะครับความลึกที่ก้นบ่อจากผิวดินจากผิวพื้นนาก็ประมาณสิบสามเมตรนะครับผมก็ตอนนี้ขุดแล้วสองบ่อครับเหลือบ่อที่ห่างจากนี้หนึ่งกิโลที่อยู่หัวบ้านเนี่ย
หัวบ้านก็ดินของเราเอง
หัวบ้านดอนเมยเนี่ยครับจะเป็นที่ของส่วนตัวเองนะครับ
ตัวนั้นก็รับน้ำเยอะเหมือนกัน
จาก มรดกของปู่นะครับ ก็ใกล้เคียงแล้วครับแต่ล้วงรูดินแล้วก็ลักษณะเดียวกันครับขาดอีกประมาณสามเมตรก็จะถึงระดับเดียวกันครับก็ อาจารย์ก็รู้ทุกต่อครับ
อ่า คันนี้เอาออกให้ ให้แปลงโน้นให้ต้นตาลยาวไปนู่นต้นยูคาเป็นตัวรับน้ำนาสองแปลงนี้ก็จะก็จะได้อุ้มน้ำน้ำทั้งหมดนี้ก็จะช้าลงนี้เต็มที่นะครับ ด้านเหนือก็ค่อยเอาออก วันนี้ดีใจครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาติดโทรหาตัวเบอร์เนี่ยเออ
ดีใจตรงที่ว่าเกิดมาชาติเดียว ได้มีมรดกของคุณพ่อ เรื่องดอกไม้นางแวะดอกไม้ได้ทำธนาคารน้ำดินให้เกิดประโยชน์กับชุมชนในขณะที่ ท้องถิ่นก็ยังงงในที่จะเดินถ้าตำบลดอนเมยอยากให้ผมวางเครือข่ายวางพิกัดให้ผมเกิดที่นี่
ขาดเลยตอนนี้ขาดเลย
ผมไปทั่วประเทศ
ลงทุนน้ำมัน
ใช้ผมให้เกิดประโยชน์นะครับ
ลงทุนน้ำมันไปหาหกหมื่น
ติดตามนะครับ สามบ่อต้นตระกูลของเรา จะได้สร้างประโยชน์กับพี่น้องชาวดอนเมยอย่างไรหรือไม่
โอ้ยโอ้ไปขุดหลอบ ขุดหลอบนั่นลูกลั่ง
ติดตามครับสวัสดีครับ